โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาสอนลง story ที่ สามสิบเอ็ด นะครับ ไม่แน่ใจว่า สามสิบเอ็ด หรือเปล่า เดี๋ยวขอเช็คแป๊บนึงนะครับ จะเป็น story ที่ สามสิบเอ็ด นั่นเองครับ เป็นของเอ่อด่าน เหมือนจะเป็นด่าน Sky นะ เป็นไม่ใช่ด่าน Demon นะครับ เป็นด่าน Sky นะครับผม ซึ่งเซตที่เราใช้ลงด่านนี้นะครับ ก็จะมีเป็นทันจิโร่นะครับ ทันจิโร่เนี่ยผมผมมันไม่น่าได้ใช้ครับในด่านครับ ไม่ไม่น่าได้ใช้ก็คือแบบเอาไปวางเล่นๆเฉยๆนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่มีมิคาสะเนี่ยก็เอามิคาสะมาใส่แทนทันจิโร่ได้นะครับ แต่ว่าผมไม่มีมิคาสะก็เลยใส่เป็นทันจิโร่นะ ส่วนคูลเลอร์นะครับ จะใส่เป็นออฟไฟหรือออฟลุงก็ได้นะ แต่อันนี้ผมเอาไปวางเล่นนะครับ ก็เลยใส่ออฟลุงนะครับ อันนี้ผมใส่ออฟไฟดีกว่า จะใส่เหมือนผมก็ได้นะครับผม ส่วนสปีดดราก้อนจะใส่เป็นออฟดาวเสาร์หรือออฟเงินก็ได้นะครับ ส่วนหนวดดำจะใส่เป็นออฟของหนวดดำหรือไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ ถ้าใครไม่มีนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นแอสตานะครับผม อันนี้ใส่เป็นออฟระยะนะครับผม หรือว่าใส่เป็นออฟระเบิดก็ได้นะครับ ถ้าใครไม่มีออฟระยะนะครับผม โอเค ด่านที่เราจะเล่นก็จะเป็นด่าน ของ Sky นะครับที่ สามสิบเอ็ด นะครับ เราจะเล่นไปในด่านที่ หก นะครับผม เพราะว่า เอด่านแรกเนี่ยมันค่อนข้าง basic นะครับ เหมือนเดิมครับผมไปครับ เราไปกันเลย โอเคครับ ผมอยากจะบอกว่าด่านนี้ค่อนข้างจะยากนิดนึงนะครับผมนะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเอ่อใช้ความไวนะครับผม ผมก็จะพยายามอธิบายแล้วก็เล่นไปด้วยนะครับผม นะครับ เริ่มมานะให้เรารีบวางคูลเลอร์ไว้ตรงนี้นะครับผมนะ วางคูลเลอร์ไว้ก่อนแล้วอย่าเพิ่งวางฟาร์มนะครับผม อย่าเพิ่งวางฟาร์มนะ วางคูลเลอร์ก่อนนะครับผม wave ศูนย์ถึง wave หนึ่งนะวางคูลเลอร์นะครับไว้ตรงนี้นะ เสร็จแล้วเราก็รอนะครับ รอจนกว่าจะวางฟาร์มได้นะครับผมก็คือ Speed Dragon นะครับ ไม่ต้องกดคูณสองนะครับ ตอนนี้กดคูณหนึ่งไปก่อนนะ อย่าเพิ่งกดคูณสองหรือคูณสามนะครับ กดคูณหนึ่งไปก่อนนะครับ กดคูณหนึ่งจนกว่าจะ wave ที่อ่าสามนะครับผม wave สามก็คือเราสามารถวางคูลเลอร์ได้ทั้งหมดสามตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกทีหลังนะครับว่า ควรในนี้ตอนไหนนะ พอจะขึ้น wave สองก็วาง Speed Dragon เลยนะครับ แล้วก็รออัพประมาณถึงตรงนี้นะครับ อัพถึงตรงนี้เป็นเลขสามนะครับ ให้มันบวกเงิน หนึ่งพัน บาทนะครับผม ให้เป็นอัพถึงขั้นสามนะครับ ถ้าเป็นไปได้ถึงอัพขั้นสี่ก็ดีเลยนะครับผม ถ้าเป็นไปได้นะ ขั้นสามถึงสี่เนี่ยก็คือกำลังดีนะครับ พอถ้ากำลังจะขึ้น wave สามเนี่ยให้เรา ให้เรากดอัพไปเลยนะครับ ถ้าเงินพอแต่ผมว่าเงินน่าจะพอนะ นี่ครับเงินพอกดรีบอัพไปเลยครับ พอมันเป็นพันหนึ่งแล้วให้เราวางคูลเลอร์ไว้ตรงนี้หนึ่งตัวนะครับ ซ้ายนะครับ แล้วก็ขวาตรงนี้หนึ่งตัว นะครับ แล้วก็ฟาร์มเงินไปนะครับ แล้วก็กดคูณสองไปเลยนะ แล้วก็มายืนตรงนี้นะครับ ยืนเพื่อที่จะได้มองว่ามันมาซ้ายหรือขวาหรือเปล่าครับ แล้วก็ฟาร์มเงินยาวๆเลยครับผม เมื่อถึงที่ wave ห้านะครับ ให้เรากด up speed แล้วก็ไปขั้นเก้านะ วางคูลเลอร์เพิ่มในส่วนของตรงข้างหน้าสามตัวนะครับ ฝั่งนู้นนะ นี่ตรงนี้นะครับ แล้วก็วางนี้เพิ่มอีกหนึ่งตัวนะครับ มันจะได้ครบแปดนะครับ แล้วก็อัพตัวเงินต่อนะครับ แล้วก็ตรงนี้ผมจะนะครับ พอขึ้น wave หกนะครับ ให้เราวาง Asta นะครับ ตรงนี้หนึ่งตัวนะครับ ฝั่งละหนึ่งนะ เราก็อัพตัว speed ต่อนะครับ ประมาณ wave เจ็ด wave เจ็ดไม่ก็ wave แปดนะครับ ให้เราวางหนวดดำนะครับ ตรงจุดเกิดมันเลยข้างหลังตรงนั้นนะครับ กดคลิกนะครับ วางไปเลยนะครับ แล้วก็วางไกลๆนู่นเลยนะ จะวางเป็นสามทางครับ ทางที่มันมานะ สามทางก็วางข้างหลังนะครับ นี่วางไปข้างหลังนะ นี่ครับ วางไปข้างหลังนะครับ อย่างนี้นะครับ ตรงจุด spawn จุดเกิดมันเลยนะครับผม เสร็จแล้วก็มาอัพตัวเงินต่อนะ ตรงนี้ให้เราวาง Asta เพิ่มนะครับ นี่วาง Asta เพิ่มเป็นสองตัวนะ ฝั่งละสองนะครับ เดี๋ยวเราก็ปล่อยเลยนะครับผม ที่เราเอา Asta มานะครับ เพราะมันจะมีตัวนี่นะครับ ที่ตีแล้วเลือดยิ่งน้อยยิ่งเร็วนะครับผม มันถ้าเกิดว่าใครวางหนวดดำทันมันก็จะไม่หลุดนะแต่ผมเอา Asta มากันหลุดนะครับ แล้วเราก็อัพตัวเงินต่อเลยนะครับ จนถึง wave ที่สิบนะ อัพจนถึง wave ที่สิบนะครับ แล้วก็หยุดฟาร์มนะ แล้วก็วาง เอ่อ เสร็จแล้วเราก็อัพคูลเลอร์นะครับ ให้เป็นขั้นสองประมาณสี่ตัวนะ นี่ครับสี่ตัวนะครับ เงินเหลือก็มาอัพตัวหน้าตรงนี้นะครับ วางแค่ประมาณช่วงกลางถึงหลังนะ เมื่อถึง wave สิบนะครับ ให้เราหยุดนะครับ แล้วก็อัพคูลเลอร์ทุกตัวให้ตันนะครับ จริงๆแล้วนะครับ เอ่อ ไอก่อนจริงๆอ่ะ Asta วางแค่ตัวเดียวก่อนนะ แล้วก็มาอัพตรงนี้นะครับหนึ่งตัว ตรงนี้สองตัว แล้วก็ตรงนี้หนึ่งตัวนะครับ ให้เป็นขั้นสองนะครับผม แต่เมื่อกี้นี้ผมพลาดไปนิดนึงนะครับผม ต้องขออภัยด้วยครับ เสร็จแล้วเราก็ปล่อยนะครับ ทีนี้ก็ชิลเลยนะครับผมก็อัพคูลเลอร์ให้ตันทุกตัวไปเลยนะครับ แบบไม่ต้องคิดเยอะนะตอนนี้นะครับเราก็สามารถขาย Asta ได้เลยนะครับผม ขายไปเลย เมื่อเราขาย Asta แล้วให้เราใครใครที่เอาทันจิโร่มานะครับผม ใครที่ไม่ได้เอาทันจิโร่มาก็ไม่ต้องทำก็ได้ครับ ขั้นตอนนี้ก็ปล่อยได้เลยเพราะมันชนะเหมือนกันนะครับผม แล้วก็มาวางทันจิโร่ตรงนี้นะ วางเล่นๆนะ แล้วก็อัพไปจนแบบเงินหมดเลยนะครับ พอเงินหมดแล้วก็พอเลยครับ ก็ไม่ต้องอัพแล้วนะครับ ก็ยืน เอ เอฟ เค ไปเลยนะครับผม จริงๆแค่คูลเลอร์อย่างเดียวมันก็ได้นะครับ แต่ว่าที่ใครที่เอาทันจิโร่มานะครับ ก็วางไว้ตรงที่ผมบอกนะ แล้วก็ปล่อยเลยครับ ที่มันที่ผมเอามาวางเนี่ยมันวางเล่นด้วยแหละครับ มันเหมือนแบบมันตีเนี่ยครับ ตีแล้วมันก็จะติดสถานะ เอ่อ ทานตะวันนะ มันแบบเหมือนลดเลือดให้นะครับผม พอบอสออกมาเราก็สามารถขายหนวดดำได้เลยนะ แต่ว่าเงินมันไม่ได้จำเป็นนะครับผม ก็ปล่อยชนะได้เลยนะครับผม โดยบอสนะครับจะเลือดอยู่ที่ประมาณ สองร้อย กว่าล้านนะครับผมจะออกมาทางสามทางนะครับผมใครที่เอ่อคิดว่าแบบวิธีตัวเองไม่ work สามารถดัดแปลงเช่นแบบเอาตัว buff มาเสริมก็ได้นะครับผมแบบวาง buff ประมาณแถวๆนี้นะ อ่าวาง buff ก็ได้นะครับแต่ว่ามันไม่ค่อยจำเป็นนะเพราะว่าคูลเลอร์เนี่ยมันไม่ได้ตีแรงนะครับผมแต่ว่าที่มันแรงหรือมันมีประโยชน์ก็คือมอนมันนี่แหละครับมอนมันยี่สิบสองล้านนะครับผม ออกมาทีละสองตัว ถ้าเกิดว่าใครที่มีตัวกันบ้านนะครับผมนะ ก็สามารถเอา Asta ออกแล้วเอาตัวกันบ้านมาแทนได้เลยนะครับผมแบบ เวลาเห็นตัวที่กำลังจะมาครับเป็นตัวที่วิ่งเร็วๆนะไม่โดน slow หนวดดำนะครับวางไม่ทันก็มันวิ่งมาแถวๆมามันโค้งนี้นะกดกันบ้านเลยครับผม นะนั้นก็ได้เหมือนกันนะครับโอเคครับผมชนะแล้วนะ ง่ายครับผมส่วนโหมด อี เอ็กซ์ นะครับไม่รู้จะได้ทำหรือเปล่านะครับเพราะว่าแค่ normal ก็ยากพอแล้วนะครับผม ถ้าเกิดโหมด อี เอ็กซ์ นี่น่าจะต้องมีตัวที่ค่อนข้างตึงกันเลยทีเดียวนะครับผม โอเคครับเป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับผมแล้วก็กดแชร์ไปให้ปู่ย่าตาทวดท่านดูนะครับกดติดตามผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย